เป็นเมนูหมูสามชั้น ผัดพริกหยวกใส่ไข่ครับเพื่อนๆ นี่เลย อันดับแรกกระเทียมลงไปเลยเพื่อนๆ นี่แล้วก็ตามด้วยหมูเลยเพื่อนๆ ตามด้วยหมูผัดให้เข้าเนื้อเลย ให้หอมหน่อย ตอนนี้เป็นขั้นตอนปรุงไปเลยเพื่อนๆ ปรุงไปเลยนะ น้ำมันหอยลงหน่อยนะ หมูจะได้นุ่มนะ ตามด้วยซอสนะเพื่อนๆ นะ อะไรก็ไม่ยุ่งยาก น้ำปลาหน่อยนะเพื่อนๆ นะ ตามด้วยน้ำปลา เอา ตอนนี้มาปลาชูลงไปเลยเพื่อนๆ มันเป็นเมนูที่ว่าแบบบ้านๆ น้ำตาลหน่อยนะเพื่อนๆ นะ เพื่อรสชาติที่กลมกล่อม ก็ปิดฝาไว้ ขั้นตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ต้มไปพักหนึ่งก็ข้ามขั้นตอนไปนิดนึงนะเพื่อนๆ นะ เพื่อคลิปที่กระชับนะเพื่อนๆ นะ เนี่ย ตอนนี้เดือดหมูสุกได้ที่แล้วก็พริกลงไปเพื่อนๆ พริกลงไปสักพักหนึ่งก็เนี่ยเลย ตามด้วยไข่เลยเพื่อนๆ วันนี้ใช้ไข่เป็นไข่สามฟองนะครับเพื่อนๆ เป็นเมนูบ้านๆ นะ หมูสามชั้นผัดพริกหยวกนะ มันเป็นอะไรที่หากินยากนะเพื่อนๆ นะ มันเป็นอะไรที่ร้านขายกับข้าวเขาไม่ทำขายแล้วนะเมนูนี้นะ เพราะมันเป็นเมนูต้นทุนสูง หมูแพง แล้วทำออกมามันก็ได้น้อย ตักขายก็ไม่ค่อยได้กำไร ก็เลยไม่ค่อยมีใครทำขายนะเพื่อนๆ นะ ถ้าอยากกินก็ต้องทำเอาเองแบบนี้ครับเพื่อนๆ นะ ไม่ยากเพื่อนๆ ทำตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครไม่เคยลองก็ลองดูนะครับเพื่อนๆ เป็นเมนูบ้านๆ อร่อยมากเนี่ย ก็เรียบร้อยแล้ว ใส่ไข่ไปสามใบนะ นี่ตามอีกลูกไปสองใบแล้ว สุดท้ายอีกลูกหนึ่งไป ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ วิธีตามขั้นตอนต่างๆ ก็ไม่ยุ่งยาก ง่ายๆ เลย ไป ตอนนี้มันเป็นเมนูอะไรที่ว่าหากินยาก ของโบราณบ้านๆ เรา ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ทำง่ายๆ พริกหยวกตลาดก็มีขาย หมูสามชั้นสักเรียวหนึ่งก็ได้จานเบ้อเร่อเลยครับเนี่ย หมูเรียวหนึ่ง 80 บาท หมูเรียวหนึ่ง ก็ถ้าว่าทำขายก็ไม่ได้อะไร เราต้องทำกินเนี่ยครับ นึกอยากกินเราก็ทำเอา ก็วันนี้ถ่ายย้อนแสงนิดนึง ก็จะดูมืดอึมครึมหน่อยนะครับ นี่เป็นตอนเช้า ก็หามุมไม่ได้ ช่วงแดดเนี่ยครับ เรียบร้อยแล้ว เติมเสิร์ฟแล้วครับเพื่อนๆ สุกแล้ว พริกสุกแล้ว ทุกอย่างสุกแล้ว เสิร์ฟได้เลยครับเพื่อนๆ ก็เมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆ ทำแบบบ้านๆ เพื่อนๆ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก เอา ตอนนี้เสิร์ฟเลยครับเพื่อนๆ ลองดูนะครับเพื่อนๆ ที่ใครยังไม่เคยกิน ไม่เคยลองก็ลองทำดูนะเพื่อนๆ ทำไม่ยากนะครับเพื่อนๆ ยังไงคลิปนี้ก็ฝาก ถ้าชอบใจยังไงก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนเป็นที่พึ่งของเพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็สุดท้ายนี้ก็ให้เพื่อนทุกคนโชคดีมีชัยครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับที่เข้ามาดูให้นะครับเพื่อนๆ สุดท้ายนี้ให้เพื่อนทุกคนเฮงๆ รวยๆ ปังๆ ครับ